สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะครับ วันนี้พบกับช่องครูโจ Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนวิชาวิทยาการคำนวณออนไลน์นะครับป.4 นะครับ วันนี้เราเรียนหน่วยที่ 2 แล้วนะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ นำเสนอเรื่องบริการบนอินเทอร์เน็ตนะครับ เครือข่ายสังคมออนไลน์ เนื้อหาจะเป็นอย่างไร รอติดตามนะครับไปเลยครับ ครับบริการบนอินเทอร์เน็ตนะครับ นักเรียนลองดูภาพนะครับที่คุณครูนำเสนอสัญลักษณ์ในวันนี้นะครับ แล้วนักเรียนช่วยกันตอบคำถามนะครับ เห็นไหมครับก็จะมี 1 2 3 4 5 รูปนะครับ 5 รูปภาพเลยนะครับ นักเรียนคิดว่า คุ้นหน้าคุ้นตากับรูปภาพเหล่านี้หรือไม่นะครับ นี่คือเครือข่ายสังคมออนไลน์บนโลกของอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาตอบคำถามโดยการ ช่วยกันตอบ ว่ารูปภาพที่นักเรียนเห็นนั้น ชื่อว่าอะไร นะครับเรามาดูนะครับรูปแรกเลยนะครับ สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ มีภาษาอังกฤษ ตัว G O O G L E เรียกว่าอะไรครับ คล้ายๆกับเป็นเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์เป็นเบราว์เซอร์เว็บไซต์นะครับ ชื่อว่าอะไรครับ อ้าวใครตอบได้ชื่อว่า Google นั่นเองเห็นไหมครับเป็นเว็บไซต์นะครับให้บริการนะครับเป็นเว็บเบราว์เซอร์เวลานักเรียน อาจจะเปิดอินเทอร์เน็ตก็เข้าเว็บไซต์เบราว์เซอร์ Google ได้เลยนะครับ มาดูรูปต่อไปนะครับ เห็นไหมครับรูปสีน้ำเงินนี้นะครับคุ้นๆไหมครับ ครูเชื่อว่านักเรียนตอบได้แน่นอนเลย ชื่อว่าอะไรครับ FACEBOOK จะลักตัว F สีน้ำเงินแบบนี้ มีสีขาวอยู่ข้างในเรียกว่าอะไรครับ ตอบพร้อมกัน ชื่อว่า Facebook นั่นเองเห็นไหมครับ รู้จักไหมครับ Facebook นะครับ นักเรียนก็ส่วนมากนะครับครูเชื่อว่านักเรียนต้องรู้จักแน่นอนและก็บางคนก็จะมี Facebook เป็นของตัวเองด้วยนะครับ มาดูรูปที่4รูปที่3นะครับรูปที่3คืออะไรครับสีเขียวๆนี้ LINE เรียกว่า อะไรครับ Line เห็นไหมครับคุ้นไหมคุ้นชื่อนี้ไหมครับ Line นะครับ Line ก็จะเป็นอีก ช่องทางนะครับใน สังคมออนไลน์ที่ไว้ใช้สำหรับติดต่อสื่อสารกันนะครับ อย่างเช่น Line ที่ ไลน์ของผู้ปกครองติดต่อกับคุณครูประจำชั้นนะครับ ส่งงานให้นักเรียนก็จะเป็น สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ชื่อว่า Line นะครับ มาดูตัวที่ 4 ครับ ตัวที่ 4 ก็คืออะไรครับ YOUTUBE สัญลักษณ์สีแดงๆนะครับ มีสามเหลี่ยมแบบนี้ อยู่ข้างในสีขาว ชื่อว่า อะไรครับ ชื่อว่า U อะไรครับ YouTube นั่นเองนะครับ YouTube ก็เหมือนกับที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณครูก็ได้ อัปโหลดลง YouTube นะครับ ก็จะเป็น เว็บไซต์นี้นะครับYouTube นะครับ เป็นสื่อสังคมออนไลน์อีกประเภทหนึ่งนะครับ นักเรียนก็ เข้ามาดูคลิปวิดีโอต่างๆได้นะครับ ในช่อง YouTube นี้นะครับ ตัวสุดท้ายนักเรียนสังเกตดูนะครับ จะมีลูกศรแบบนี้แล้ว มีคล้ายๆกับ ซองจดหมายเนาะ แล้วก็จะมีภาษาอังกฤษ EMAIL EMAIL เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าอีเมลนั่นเอง อีเมลก็คล้ายๆกับจดหมาย จดหมายที่ เราสามารถส่งทางไปรษณีย์ได้ อีเมลก็สามารถส่งได้เหมือนกัน แต่จะเป็นอีเมลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งอีเมลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสามารถที่จะส่ง ถึงกันได้ในขณะที่เราเล่นบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีการสมัครอีเมลไปก่อนนะครับ เราถึงจะส่งจดหมายส่งเรื่องราวต่างๆ ให้กับเพื่อนเราได้นะฮะ เห็นไหมครับ เมื่อนักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ คุณครูเชื่อว่านักเรียนจะสามารถเข้าไปทำแบบทดสอบของครูที่ฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณครูด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ รอติดตามนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ